ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เร็วในปริมาณมากเสี่ยงเป็นอันตรายแอลกอฮอล์เป็นพิษถึงขั้นเสียชีวิตกระทันหันได้เลยนะครับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยก็ทำให้ตับซึ่งทำหน้าที่ขับแอลกอฮอล์ออกจากกระแสเลือดไม่สามารถขับแอลกอฮอล์ที่อยู่ในร่างกายออกได้ทันจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษนะครับซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งอาการเบื้องต้นก็จะเริ่มกระวนกระวายสับสนพูดจาไม่รู้เรื่องไม่สามารถทรงตัวได้ง่วงซึมนอนหลับเยอะกว่าปกติมีอาการกึ่งโคม่ารู้สึกตัวแต่ไม่สามารถตอบสนองได้อาเจียนออกมาเป็นจำนวนมากหรืออาเจียนเป็นเลือดหายใจช้าลงหัวใจเต้นเร็วกว่าปกติน้ำตาลในเลือดต่ำจนทำให้เกิดอาการชักหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับซึ่งการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยคือโทรเรียก 1669 หน่วยกู้แพทย์ฉุกเฉินนะครับแล้วก็ไม่ควรปล่อยให้ผู้ป่วยอยู่ตามลำพังเฝ้าสังเกตอาการพยายามปลุกให้ผู้ป่วยมีสติไม่หลับและพยุงให้อยู่ในท่านั่งนะครับก็ให้ระมัดระวังกันไว้สำหรับแอลกอฮอล์เป็นพิษครับ